บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมเจอกับครูพอมเราจะเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ครูพอมบอกก่อนที่ครูพอมจะจบบทเรียนทุกครั้งนะครับว่าเราต้องทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้ มันอาจจะมาเชื่อมโยงกับบทเรียนถัดๆมาของครูพอมที่ครูพอมจะสอนต่อมานั่นเองครับ ซึ่งบทเรียนวันนี้นะครับก็มีบทเรียนใหม่มาอีกแล้ว ที่จะสอนนักเรียนทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ adjectives นะครับหรือว่าคำคุณศัพท์นั่นเอง ซึ่ง adjective เนี่ยหรือคำคุณศัพท์มันสำคัญอย่างไรนะครับ มันสำคัญเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่ชอบบรรยายนะครับ ก็คือ descriptive language นั่นเอง เป็นภาษาที่เราสามารถจะบรรยายอะไรอย่างหนึ่งได้ยาวเท่าไหนก็ได้นะครับ ซึ่งไอการที่เราจะบรรยายบางสิ่งบางอย่างให้ยาวได้เนี่ย มันคือการใช้ adjective มาบรรยายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวครูพอมจะมีประโยคเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเราสามารถบรรยายมันได้ยาวมากขนาดไหนนะครับ ประโยคนี้นะครับก็คือ Benedict Cumberbatch is handsome, intelligent, confident, fit and smart นะครับ ซึ่งคำเหล่านี้ครับ handsome, intelligent, confident, fit and smart พวกนี้เนี่ยมันคือ adjective นะครับ หรือว่าคำคุณศัพท์นั่นเอง ซึ่งเรายังสามารถทำให้มันยาวได้กว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าแค่นี้ครูพอมก็ว่ายาวพอแล้วนะครับ ก็คือ Benedict Cumberbatch นะครับ ถ้านักเรียนดูการ์ตูน Marvel นะครับ ก็คือคนที่แสดงเป็น Doctor Strange นั่นเองนะครับ Benedict Cumberbatch เนี่ยทั้ง handsome นะครับ หล่อ intelligent นะครับ ฉลาด confident ก็คือมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ fit ก็คือ fit นะครับ ก็คือสภาพร่างกายดีนั่นเอง ร่างกาย fit นะครับ แล้วก็ smart ก็แปลว่าฉลาด แปลว่าเท่ได้เช่นกันครับ เนี่ยครับ เราบรรยายประธานของประโยคนะครับ ก็คือ Benedict Cumberbatch นั่นเอง ว่าเขามีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันยาวมากเลยนะครับผม ซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูพอมจะมาสอนเกี่ยวกับรูปแบบประโยคที่เราใช้ adjective เป็นตัวขยายนะครับ ซึ่งเราต้องมารู้กันก่อนว่า adjective คืออะไรนะครับ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์เนี่ยคืออะไรนะครับ ซึ่งมันก็คือคำหนึ่งคำหรือว่าหลาย ๆคำนะครับ ใช้เพื่อเพิ่มรายละเอียดหรือบรรยายคำนามนะครับ ต้องเป็นคำนามเท่านั้นนะครับ adjective เนี่ยจะใช้บรรยายคำนามเท่านั้นครับ adjective จะไม่สามารถที่จะไปบรรยายคำกริยาหรือว่า verb หรือว่า adverb นะครับ จะไม่ได้นะครับ หรือจะบรรยาย adjective อีกคำหนึ่งก็ไม่ได้ครับ มันจะต้องบรรยายได้แค่คำนามเท่านั้นนะครับ ให้จำไว้เลย นะครับผม เดี๋ยวดูกันต่อมาครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยครูพอมจะมีประโยคให้ สาม ประโยคนะครับ แล้วครูพอมจะอธิบายว่าตัวไหนคือ adjective นะครับ แล้วเราจะมาเห็นว่าสิ่งที่มันมีเหมือนกัน สาม ประโยคนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ มาเริ่มที่ประโยคแรกครับ Nui wore a beautiful hat to the pie eating contest นะครับ ข้อนี้เนี่ยแปลว่าคุณนุ้ยเนี่ยเขาสวมใส่หมวกที่สวยงามมากไปที่การแข่งขันกินพายนะครับ ข้อนี้นะครับ wore ตัวนี้เป็น verb ช่องสองนะครับของคำว่า wear นะครับ ที่แปลว่าสวมใส่ W นี่ครับ wear ตัวนี้นะครับ W E A R นะครับ แปลว่าสวมใส่นะครับ อันนี้เป็นช่องสอง beautiful hat to the pie eating contest contest ตัวนี้แปลว่าการแข่งขันนะครับ การแข่งขัน ซึ่งในข้อนี้นะครับ ตัวที่เป็น adjective เลยเนี่ย ก็คือตัวนี้นั่นเอง beautiful เป็น adjective ครับ ซึ่งมันมาขยาย hat ตัวนี้ที่เป็นคำนามครับ เนี่ยครับ มันมาขยายว่าเนี่ยมันไม่ใช่ hat หรือว่ามันไม่ใช่หมวกธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นหมวกที่สวยงามนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ประโยคที่สองครับ ประโยคที่สองคือ furry dogs may overheat in the summertime นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันแปลว่าสุนัขที่มีขนเยอะๆเนี่ยอาจจะมีอาการ overheat หรือว่าร้อนเกินไปจนเป็นลมนะครับ ในช่วงหน้าร้อนครับหรือ summer time นั่นเอง ซึ่งข้อนี้ adjective คือนี่ครับ furry นะครับ furry เป็น adjective แปลว่ามีขนเยอะนะครับ ขนเยอะหรือว่าขนดกนั่นเอง ซึ่งมันมาขยาย dog นะครับ ก็คือสุนัขที่เป็นคำนาม ว่ามันไม่ใช่สุนัขทั่วไป แต่มันเป็นสุนัขที่ขนหนาขนเยอะนั่นเองครับผม เดี๋ยวมาดูที่ประโยคที่สามครับ My cake should have sixteen candles นะครับ ก็คือแปลว่าเค้กของฉันเนี่ย เค้กวันเกิดฉันเนี่ย ควรจะต้องมีเทียนอย่างน้อยเนี่ยสิบหก สิบหก เทียนนะครับ สิบหก ดอกเลย ก็คือตัวในประโยคนี้นะครับ adjective คือ sixteen เนี่ยครับ มาขยาย candles นะครับ ที่เป็นคำนามนะครับ อันนี้เป็น adjective แปลว่า สิบหก ก็คือมันไม่ใช่ candle ก็คือมันไม่ใช่เทียนธรรมดานะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นเทียนถึง สิบหก อันเลยนั่นเองนะครับผม มันมาขยายตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจาก สาม ประโยคนี้เนี่ย ที่เห็นเนี่ย มันมีสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับ ก็คือ adjective จะมาก่อนคำนามตัวที่บรรยายเสมอนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็นี่ครับผม เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ adjective ที่มันจะวางเนี่ย มันจะวางไว้ข้างหน้าคำนามที่มันขยายเสมอนะครับ ต่อมานะครับก็อย่างที่ครูพอมบอกครับว่า adjective เนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าตัวที่มันจะขยายนะครับคำนามตัวที่มันจะขยายนะครับ แล้ว adjective เนี่ยมันยังสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย บรรยายสถานะ ความเป็นอยู่ ความรับรู้ ให้ประธานโดยที่มันจะอยู่ข้างหลัง linking verb นะครับ เช่น to feel to seem to taste หรือว่า verb to be ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือหลักๆแล้วถ้ามันเป็นเกี่ยวกับความรับรู้มันก็ต้องเป็นสัมผัสใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้งการดม การสัมผัส การได้กลิ่น การมองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วน verb to be ก็คือ is am are อะไรพวกนั้นนะครับ ถ้ายังงงอยู่นะครับ เดี๋ยวครูพอมีประโยคให้ดูนะครับ ประโยคแรกนะครับก็คือ that cow sure is happy นะครับ ประโยคนี้ happy ตัวนี้คือ adjective นะครับ แปลว่ามีความสุข ส่วน is เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือ linking verb มันคือ verb to be นั่นเองตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่ามันอยู่ข้างหลัง adjective มันอยู่ข้างหลังพวก linking verb verb to be พวกนี้ เพื่อที่จะมาบรรยายว่าประธานของประโยคเนี่ยก็คือ cow เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือมีความสุขนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ it smells gross in the locker room นะครับ smell ตัวนี้เป็น verb นะครับ เป็น linking verb ที่บรรยายถึงความรับรู้ทางกลิ่นก็คือการดมนั่นเอง ส่วน gross ตัวนี้เป็น adjective นะครับ แปลว่าขยะแขยงนะครับ หรือว่าไม่พึงประสงค์นั่นเอง ข้อนี้แปลว่ามันมีกลิ่นที่ขยะแขยงกลิ่นเหม็นนะครับ ที่ไม่ดีเลยอยู่ในห้องล็อกเกอร์นั่นเอง เห็นไหมครับว่า adjective มันจะอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ มันจะอยู่หลัง verb ตัวนี้ ต่อมาครับ ข้อที่ สาม ก็คือ driving is faster than walking นะครับ ข้อนี้ก็คือนี่เหมือนเดิมครับ is เป็น verb นะครับ faster ตัวนี้เป็น adjective นะครับ ข้อนี้เนี่ยแปลว่าการขับรถเนี่ยมันเร็วกว่าการเดินแน่นอนอยู่แล้วนะครับ driving walking นะครับ driving ตัวนี้เป็น subject หรือว่าประธานนั่นเองนะครับ ซึ่ง adjective ตัวนี้มันมาขยายประธานนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ต่อมากันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ uses of adjective หรือว่า adjective ใช้ทำอะไรได้บ้างนั่นเอง นอกจาก adjective เนี่ยมันจะใช้บรรยายลักษณะความรู้สึกต่างๆของประธานได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะใช้เพื่อบอกผู้ฟังหรือผู้อ่านว่าเราต้องการอะไรลักษณะแบบไหนมากน้อยเท่าไหนได้อีกด้วยครับ มันก็จะเป็นการบรรยายอีกนั่นแหละครับ แต่จะเป็นการบรรยายความต้องการของเรานั่นเองว่าเราต้องการสิ่งใดลักษณะแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับประโยคแรกนะครับ Please use three white flowers in the arrangement นะครับ ประโยคนี้นะครับแปลว่ากรุณาใช้ดอกไม้สามดอกสามดอกสีขาวนะครับในการจัดประชุมนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ adjective ของมันมี three นะครับ three white เนี่ยครับ three เป็น adjective แล้วก็ white ก็เป็น adjective นะครับ มาขยาย flowers ตัวนี้ที่เป็น noun นะครับ ก็คือเขาบอกถึงความต้องการของเขาว่าเขาต้องการที่จะใช้ดอกไม้สีขาว สาม ดอกนะครับผมในงานนะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถบ่งบอกได้ว่าลักษณะของสิ่งที่เราต้องการเนี่ยต้องการแบบไหนนะครับ มาดูข้อต่อมาครับ I'm looking for a small, soft and good-tempered dog to keep as a pet นะครับ ประโยคนี้เนี่ยแปลว่าฉันกำลังมองหาสุนัขที่ตัวเล็กขนนุ่มแล้วก็มีมีอารมณ์ดีนะครับ good temper นะครับ มา to keep as a pet ก็คือมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ ซึ่งข้อนี้ adjective ก็จะมีคำว่า small, soft and good temper นะครับ good temper เนี่ยแปลว่านิสัยดีหรือว่าอารมณ์เย็นก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า hot จาก good กลายเป็น hot tempered hot temper เนี่ยจะเป็นจะแปลว่าอารมณ์ร้อนนั่นเองครับ หรือว่าใจร้อนนั่นเอง ซึ่งเห็นไหมครับว่า small, soft แล้วก็ good temper เนี่ยเป็น adjective นะครับทั้ง สามคำเลย ซึ่งมาขยาย dog ตัวนี้นะครับที่เป็นคำนามนั่นเอง เห็นไหมครับว่าเราสามารถบรรยายลักษณะได้อีกเช่นกันครับว่าเราต้องการสุนัขแบบไหนนะครับ มาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มาดูที่ประโยคที่ สาม ครับ My new dog is small, soft and good tempered นะครับ เช่นเดียวกันครับ อันนี้ small, soft and good tempered นะครับ เป็น adjective ทั้งหมดทั้ง สามคำ ซึ่งเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็น is เป็น verb to be แล้ว adjective มันอยู่ข้างหลังนี้ มันมาบรรยายลักษณะของประธานนั่นเองครับ ก็คือ dog นั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าที่ว่า adjective เนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวต่อมากันเลย ต่อมาจะเป็นเรื่องของ when nouns become adjectives and adjectives become noun หรือว่าก็คือเมื่อคำนามเป็น adjective และ adjective กลายเป็นคำนามนั่นเอง ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ ก็คือในบางครั้งเนี่ยคำนามเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เป็น adjective ได้ด้วยนะครับคำนามขึ้นอยู่กับตำแหน่งการวางในประโยคของมันนั่นเอง ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าอ้าวไหนบอก adjective จะขยายคำนาม แล้วทำไมทีนี้คำนามมันจะมาเป็น adjective ได้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ประโยคนี้นะครับก็คือ never try to pet someone's guide dog without asking permission first นะครับ permission นะครับครูพอมอยากจะให้ศัพท์ permission แปลว่า การอนุญาตนะครับ การอนุญาตนะครับผมไม่มีไม่มีสระอีเนาะประโยคข้อนี้เนี่ยมันแปลว่า อย่าลองที่จะลอง pet เนี่ยครับ to pet ก็คือเหมือนเอามือไปแตะหัวครับลูบหัว อย่าเอามือไปลูบหัว guide dog นะครับ แปลว่า สุนัขนำทางนะครับ ของบางคนโดยที่ไม่ขออนุญาตเขาก่อนนะครับ ก็คืออย่าอย่าเอามือไปลูบหัวสุนัขนำทางของคนอื่น โดยที่เรายังไม่ขออนุญาตเขาก่อนนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับมันคือคำนามที่เป็น adjective ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับก็คือคำนี้ครับ guide เนี่ยครับ จริงๆแล้ว guide มันเป็นคำนามนะครับ แปลว่าการนำทางนั่นเอง ซึ่ง dog ตัวนี้ก็เป็นนามเช่นกันนะครับ แปลว่าสุนัขใช่ไหมครับ แต่ในประโยคนี้เนี่ย guide dog เนี่ย guide ตัวนี้มันมาขยาย dog ตัวหลังนะครับ ก็เลยกลายเป็น guide ตัวนี้เนี่ยจากคำนามเนี่ยมันเลยทำหน้าที่กลายเป็น adjective นั่นเองครับผม เลยกลายเป็นสุนัขนำทางนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งในประโยคที่คำนามจะสามารถกลายเป็น adjective ได้ ก็คือมันต้องวางตำแหน่งอยู่ข้างหน้าคำนามอีกคำหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะคำนามตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะทำหน้าที่ขยายคำนามตัวข้างหลังนั่นเองครับผม เดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยครับ นี่ครับตัวอย่างประโยคก็คือ Candice is working on a fundraiser to help the homeless นะครับ ข้อนี้ก็จะแปลว่า Candice หรือว่า Candice เนี่ยครับกำลังระดมทุนผู้ช่วยเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้านนะครับ ข้อนี้ adjective เนี่ยมันคือนี่เลยครับ homeless นะครับ จริงๆแล้ว homeless คำนี้เนี่ยมันเป็น adjective นะครับ แต่คือในข้อนี้หลัง homeless มันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่ได้มีคำนามมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น homeless มันไม่ได้ขยายอะไร แล้วมันมีคำว่า the อยู่ข้างหน้าด้วย มันเลยกลายเป็นว่า the homeless ตัวนี้เนี่ยจาก adjective มันเลยกลายเป็นคำนามแทนนะครับ ซึ่งถ้า homeless เป็น adjective มันจะแปลว่าไร้บ้านนะครับ หรือว่าซึ่งไร้บ้าน แต่พอเป็นคำนามปุ๊บ มันจะกลายเป็นคนไร้บ้านนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่ง adjective เนี่ยและคำนามเนี่ยเราต้องดูหน้าที่ของมันในประโยคนะครับ ดูหน้าที่ ดูตำแหน่งนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วในประโยคเนี่ยรูปลักษณ์ของมันอาจจะเป็น adjective นะครับ แต่หน้าที่ของมันเป็นคำนาม หรือรูปลักษณ์ของมันอาจจะเป็นคำนาม แต่หน้าที่ของมันเป็น adjective นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ดูที่หน้าที่เป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูการวางตำแหน่งของคำนะครับ ว่ามันอยู่ข้างหน้าคำนาม มันกำลังขยายอะไรอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็น exercise นะครับ หรือว่าแบบฝึกหัดนั่นเอง ครูพร้อมได้สอนไปหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่อง adjective วันนี้ แล้วครูพร้อมก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองเอาบทเรียนมาทบทวนดูในแบบฝึกหัดง่ายๆของเราสัก ห้าหก ข้อนะครับ โจทย์จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โจทย์ในวันนี้คือ let's practice identifying adjectives or not. Is it an adjective? ก็คือให้ลองหานะครับ ให้ระบุว่าคำที่เขาให้มาเนี่ยเป็น adjective หรือเปล่านะครับ identifying ตัวนี้แปลว่าระบุนะครับผมเป็น verb โอเคครับ มาดูที่ข้อแรก ข้อแรกคือ beautiful นะครับ ให้คำว่า beautiful มา เป็น adjective หรือเปล่าครับ คำตอบก็คือเป็นนะครับผม เป็น adjective ถ้าเป็นคำนามของ beautiful เนี่ย นักเรียนรู้จักไหมครับ มันคือคำว่า beauty นั่นเองครับผม อันนี้จะเป็นคำนามนะครับ แปลว่าความสวยงาม เดี๋ยวมาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาให้คำว่า dog มาครับ dog คำนี้เป็น adjective หรือเปล่าครับ เราอาจจะเห็นมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่าคำนี้มันโดนขยายอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำนามครับผม มันไม่ใช่ adjective นะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ คำว่า nice nice นะครับ nice ข้อนี้แปลว่าดีนะครับ ดีเยี่ยม หรือว่าที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอมันเป็นอะไรเกี่ยวกับการบรรยายเนี่ยครับ มันเป็นการบรรยายว่ามันดี เพราะฉะนั้นมันจะเป็น adjective นั่นเองครับผม ต่อมาครับข้อที่สี่ iced iced ตัวนี้เติม d นะครับ มันแปลว่าซึ่งเย็นครับ หรือว่าซึ่งแข็งนั่นเอง มันเป็นการบรรยายลักษณะอีกแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือ adjective นั่นเองครับผม ถ้าเป็นคำนี้ล่ะครับ ถ้าเป็น ice อย่างนี้เฉยๆ ไม่มี d จะเป็นคำนามนะครับ แปลว่าน้ำแข็ง ต่อมาครับที่ข้อที่ห้า tour นะครับ tour tour ข้อนี้แปลว่าการท่องเที่ยวนะครับ ข้อนี้เนี่ยสามารถตอบได้สองอย่างเลยครับ ก็คือเป็นได้ทั้ง noun และ adjective เลย ซึ่งก็คือถ้ามันเป็นคำนามเนี่ย มันก็จะอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ แล้วจะมีตัวที่มาขยาย แต่ถ้ามันเป็น adjective เนี่ย มันก็จะต้องอยู่ข้างหน้าคำนามอีกตัวหนึ่งนั่นเอง อย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นคำนามมันจะเป็นคำว่า A boat tour นะครับ A boat tour นะครับ อันนี้เนี่ยทัวร์ตัวนี้เป็นนาม เพราะว่า boat ตัวนี้มาขยายทัวร์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น adjective เนี่ย จะเป็นอย่างเช่น a tour guide นะครับ ก็คือมันเป็นนามทั้งคู่นะครับ แต่ทัวร์ตัวนี้มาขยายไกด์ข้างหลังก็คือเป็นไกด์ท่องเที่ยวนั่นเองครับผม เพราะทัวร์แล้วคำนี้หลักๆ มันเป็นคำนามนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเป็น adjective ได้เช่นเดียวกัน อย่างที่ครูพอมทำตัวอย่างให้ดูนี่นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทั้งแบบฝึกหัดและบทเรียนเกี่ยวกับ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ที่ครูพอมได้สอนไป ก็ได้จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับครูพอมก็ยังจะย้ำอยู่ทุกครั้งนะครับว่าอย่าลืมกลับไปทบทวนนำสิ่งที่ครูพอมสอนไปมาใช้นะครับ อาจจะเป็นทั้งในงานเขียนและการพูดนะครับ ลองเอาไปพูดกับเพื่อนไปสอนเพื่อนดูก็ได้ครับ พยายามใช้ภาษาอังกฤษในทุกๆวันแล้วเราจะไม่ลืมมันและเราจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ วันนี้ครูพอมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.